สวัสดีค่ะ ทุกၵေႃႉ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႃးၺႃးၵၼ်တီႈဝၢၼ်ႈယၢဝ်းၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႃးဢဝ်ယႃႈသႂ်ႇၵူၼ်ႈမႅၼ်ႈ ႁႂ်ႈဢီႈမႄႈၶႃႈ။ မႃးဢဝ်တီႈမေႃဝၢၼ်ႈယၢဝ်းၶႃႈ။ บรรยากาศเฮินป้อหมอก็บรรยากาศลีนะคะ ธรรมชาตินะคะ นี่ก็เป็นหมู่บ้านวานยาวค่ะ กันว่าบ่ฮู้จักกันหื้อหน้ามาส่งค่ะ ลักแต่เป็นเฮินป้อแม่เสี่ยวเฮาไกค่ะ เฮินป้อหมอเขาก็มีนกตูหลายๆ โตกำเดียวค่ะ มีเล็บเฮินกำเดียวค่ะ มีมาประมาณห้าหกโตค่ะ ต่อเหลียวเฮาก็ไปป้อหมอพ่นยาอยู่ค่ะ ยานี่ตี้เป็นยาโบราณ แล้วก็เป็นของเก่าของแก่ค่ะ ตก 3 โจ้คนยาวค่ะ มันเป็นยาสมุนไพร แล้วก็มีคาถามันเหมือนเมื่อก่อนค่ะ ตี้หอมแก้วเข้าเมือตวยจำๆ แต่เดี๋ยวนี้ตี้ฮู้จักว่า อันนั้นเป็นข้าวกลาง แล้วก็งาหมี งาเสือค่ะ แล้วก็ตี้มีสมุนไพรทางเมียวหนึ่งค่ะ แต่หอมแก้วบ่ฮู้จักค่ะ สำหรับไผตี้เป็นไส้ก้นแมน ยาม่วนลูกลงแต้ม ไส้ลงหมากหำ อีสังจะนี่ก็ยาไลสมมุติค่ะ ยาหายนี่อันหัวปากก็ยาวค่ะ สำหรับไผตี้บ่ใค่เมือผ่าตัด ก็มายาตี้ป้อหมอนี่เลยค่ะ ปอยาหายยาวจั่งตี้เอาเงิน ปอยาบ่หายก็บ่เอาเงินค่ะ เปิ้นรับรอง 100% ค่ะ ก่อนหอมแก้วตี้จบคลิปก็ขอมาแนะนำเซรั่ม อินเทนซีฟเซรั่มตัวนี้ค่ะ ใจ๊ลีนะคะ นี่ก็ตี้หมดขวดแล้วค่ะ หันผลลีนะคะ ใจ๊เสี้ยงขวดยาว หันว่าใจ๊ลีก็เลยใค่อยากบอกต่อค่ะ สำหรับไผตี้มีหน้าแห้ง หน้าเป็นฮอยสิวนำๆ จั่งนี้ค่ะ มันก่อยๆ จางลงมือ มันรู้สึกว่าหายค่ะ เซรั่มตัวนี้ก็มันจ่อยหลายๆ อย่างกำเดียวค่ะ เฮ็ดหื้อหน้าเล็ก แล้วก็ลดรอยลำรอยแลง ฝ้ากระจุดด่างดำเฮาค่ะ เนื้อเซรั่มมันก็เข้มข้นนะคะ แล้วก็มันเหนียวค่ะ สำหรับไผตี้ใจ๊อีสังไลผลก็ขอมาแนะนำใจ๊ตัวนี้เลยค่ะ ใจ๊ไปเจ๊าไปลา ใจ๊แบบตุ๊วันกำเดียวค่ะ อย่าไปยั้งค่ะ มันตี้ไลหันผล หันผลชัดเจนค่ะ แต่ใจ๊เอายั้งให้ใจ๊เอายั้ง มันก็บ่หันผล ซื้อใจ๊ก็เหมือนกันนะคะ ยาวไผใจ๊และใค่หันผลไวอีกก็ขอแนะนำหื้อใจ๊แบบสม่ำเสมอ ใจ๊ตุ๊วันตุ๊วันค่ะ อย่าไปขาดอีวันกำเดียวค่ะ มันตี้ไลหันผลไว แล้วก็หน้าเฮาก็อสังนุ่มมาเลิกเก่า แล้วก็ฮอยลำฮอยแลงก็หายค่ะ สำหรับไผตี้เป็นผาหนาๆ แล้วก็เป็นสิวเนี่ย ขอมาแนะนำใจ๊มาสก์สลีปปิ้งตัวนี้กันเลยค่ะ ใจ๊เซรั่มตาปอจอดตึงหน้า แล้วก็เฮามาใจ๊มาสก์สลีปปิ้งตัวนี้ค่ะ ตี้ไหนเป็นสิว ตี้ไหนเป็นอันรูขุมขนใหญ่ๆ จั่งนี้ก็เอาใส่ตี้นั้นเลยค่ะ บ่ใส่ปอจอดตึงหน้าก็ได้ค่ะ ถ้าใค่ใส่จอดตึงหน้าก็ได้ค่ะ 2 วันไหนมักหนึ่งปอกก็ได้ค่ะ เพราะว่าสารสกัดมันนี่เข้มข้นนะคะ เปิ้นอัดมาแน่นนะคะ สารสกัดมันนี่ ปอใส่จอดตึงหน้านี่ลุกมานี่หน้าตี้ใสกำเดียวค่ะ สำหรับไผแบบว่ามีหน้าผาหนาๆ นี่ใค่หื้อใจ๊อันตี้เป็นหน้าผาและตึงตี้สิวต่างๆ ค่ะ เพราะว่าเฮาใจ๊ยาวมันตี้หันผลไวค่ะ ยาวหน้ามันตี้ขาว มันจะหน้าขาวก็มันตี้เลยหันหน้าผาชัดเหลือเก่าไง เฮาคิด เฮาฮู้ เฮาคิดว่าหน้าผาเฮาออกลายเหลือเก่า ตี้แต๊หน้าเฮามันใสไว มันก็เลยหันหน้าผาชัดแจ๋วไง เฮาก็ต้องใจ๊บำรุงตี้หน้าผาต่างๆ อันเป็นผาเฮาใส่ตี้หน้าผาต่างๆ ตุ๊วันตุ๊วันค่ะ แล้วก็ใส่ตี้หัวสิวค่ะ ภายใน 1 คืนมันก็ยุบค่ะ หน้าผาก็จางลงตุ๊วันตุ๊วันค่ะ ปอหน้าผาเฮาจางลงยาวอีกก็เฮาใส่ตึงหน้าก็ได้ค่ะ แล้วก็มันตี้ขาวแบบสม่ำเสมอ แบบหน้าเพ่ง ขาวเพ่งๆ กันนั่นน่ะเนาะ ใจ๊ยาวฮู้สึกว่าใจ๊ลีค่ะ ก็เลยใค่มาบอกต่อค่ะ ไผสนใจก็สั่งเลยค่ะ ของมีพร้อมส่งค่ะ ยาวต่อเหลียวนี้ก็เปิดฮับตัวแทนจำหน่ายค่ะ มีต้นทุนก็ขายได้ค่ะ แม่ค้ามีเรทราคาปันค่ะ